พลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกรระบุว่าเป็นอำนาจของทางกรท.ค่ะที่จะพิจารณาข้อเสนอของรัฐบาลในการใช้รัฐธรรมนูญ2ระยะพร้อมปฏิเสธที่จะพูดคุยกับนายทักษิณชินวัตรเพื่อหาทางออกของประเทศเพราะว่าตามกฎหมายนั้นไม่สามารถทำได้ค่ะ พลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกรรองนายกรัฐมนตรีระบุถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สำนักข่าวต่างประเทศพร้อมพูดคุยเพื่อหาทางออกประเทศโดยบอกว่าเป็นเรื่องลำบากที่รัฐบาลในฐานะผู้รักษากฎหมายจะเจรจากับบุคคลที่ยังมีคดีติดตัวแต่หากต้องการเสนอความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญก็สามารถเสนอผ่านตัวแทนได้
แต่คิดว่าท่านคงอยากคุย แต่เพียงแต่ว่าตามหลักเนี่ยมันคิดง่ายๆตำรวจคุยกับคนที่ยังต้องติดคดีอยู่เนี่ยมันอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับก็ต้องเข้าใจในจุดนี้แต่ส่วน จริงๆมีผู้แทนเยอะแยะที่จะเอามาคุยในลักษณะที่มีผู้แทนมาคุยเวทีมันเปิดอยู่ไม่ใช่เวทีมันปิดนะครับฉะนั้น วิธีทำเนี่ยจะทำอย่างไรก็ได้ที่จะ มีข้อความมาส่งให้แล้วก็ให้คณะกรรมการที่พิจารณากันนะครับ
ส่วนที่มีการวิจารณ์ข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีต่อร่างรัฐธรรมนูญเบื้องต้นโดยเฉพาะข้อสุดท้ายที่ขอให้บังคับใช้รัฐธรรมนูญ2ช่วงเวลาจนถูกมองว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบพลเอกธนะศักดิ์ยังยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าไปตามรถแมพที่วางไว้ ส่วนข้อเสนอต่างๆกรท.ยังเปิดกว้างและเป็นอำนาจของกรท.ที่จะพิจารณาปรับแก้ก่อนให้ประชาชนตัดสินใจในขั้นสุดท้ายของการออกเสียงประชามติค่ะ